สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะช่อง แอดรีนะคะ หวยฮานอยนะคะวันนี้วันที่12สิงหาคม2566นะคะโอ้เกือบว่า6อ่ะ ท่านผู้ชมค่ะเมื่อวานก็เข้าเด่นเนาะ น่าเสียดายมากนะคะ5ของเรามา5อะไร56นะคะ วันนี้นะคะให้เด่น1นะคะ เด่น1นะคะ1ให้ตัวเดียวนะคะมี913 513ชุด3ตัวนะคะ12 13 19นะคะ เน้นๆเลยนะคะ13นะคะท่านผู้ชมคะ อ่ะ ฮานอยวันนี้นะคะใครชอบก็ตามนะคะไม่ชอบก็ผ่านเนาะทั้งหมดทั้งปวงบุญดวงวาสนาของตัวเราเองนะคะท่านผู้ชมค่ะผลออกเมื่อวานนะคะ เฉพาะกิจ16956พิเศษ79667โอ้9มาเยอะมากนะคะ9และ6มาเยอะมาก29908นะคะ00465เบิ้ลมา น่าเสียดายเนาะ อ่ะ ท่านผู้ชมคะวันนี้ให้ที่1นะคะ ชุด3ตัวย้ำอีกทีหนึ่งเนาะ913 513 12 13 19นะคะฮานอยนะคะรวมมัดรวมเลยนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะใครที่เข้ามาติดตามก็ขอให้มีโชคนะคะวันนี้